สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขาเจอเจอกันนะคะในเช้าวันพุธค่ะพี่อ่าขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะ พี่ๆสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก กันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะหากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็ไม่ต้องรอช้าค่ะพี่ค่ะสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยนะน้องจะเน้นย้ำค่ะพี่แจ้งกันในทุกคลิปทุก อี พี เนาะว่าพระน้องนี่ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่ๆค่ะต่างที่มาต่างวาระกันเลยน้องอยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปเนาะเปิดหลายรูปหลายองค์เหมือนเช่นเคยค่ะพี่ค่ะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะอย่าลืมแจ้ง อี พี แจ้งลำดับแถวให้ถูกต้องชัดเจนนะคะทางร้านมีบริการจัดส่งปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมค่ะพี่ของถึงมือพี่เมื่อไหร่นะคะจ่ายเงินกับบุรุษไปรษณีย์แล้วรับพัสดุกันไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเริ่มองค์แรกนะคะเปิดด้วยพระสมเด็จเกศชโยค่ะพี่องค์นี้ผิวหิ้งๆเลยนะคะเนื้อเก่าๆค่ะพี่ไม่แน่ใจนะพี่นาว่าเรียกพิมพ์อะไรนะคะนี่เลยแต่ผิวสวยเก่าสวยจริงจ้ะพี่พี่จ๋ารายการนี้เนาะ อ่าบอกได้เลยว่าได้ไปนี่คือไม่ผิดหวังค่ะพี่สวยตรงปกถูกอกถูกใจกันแน่นอนสำหรับองค์แรกรายการแรกนะคะใน อี พี นี้เนาะน้องแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะสวยจัดค่ะพี่ค่ะผิวสวยผิวเดิมแบบนี้เลยนะคะได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่เนาะลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะคะพี่พี่ค่ะ อ่าถ้าหากถูกอกถูกใจนะคะไม่สะดวกโอนแจ้งเก็บปลายทางกับน้องมาได้เลยค่ะพี่ๆยินดีรับสายให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะปลายทางน้องจะต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะหากรับหลายองค์นะคะเราพูดคุยกันได้ค่ะพี่ๆน้องคุยง่ายเป็นกันเองแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนค่ะพี่รายการนี้น้องขอแบ่งปันให้พี่ที่ หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ค่ะพระกำแพงซุ้มกอรายการนี้เนาะพี่ดูซุ้มลึกๆคมๆแบบนี้ค่ะพี่แล้วสวยจัดชัดจริงนะคะสวยจัดชัดจริงเนาะ ผิวสวยจัดค่ะพี่เงาเงาแบบนี้เลยพระกำแพงซุ้มกอนะคะพี่พี่ค่ะในพุทธคุณแน่นอนค่ะพี่มีติดตัวไว้ไม่มีการอับจนแน่นอนค่ะพี่ค่ะใครติดขัดตรงไหนนะพี่นะ อ่าเช่าบูชาไปได้เลยค่ะพี่ค่ะนี่เลย พระซุ้มกอนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ดูพี่ๆดูผิวนะคะ ดูเนื้อสวยๆเก่าๆค่ะพี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะสำหรับพี่ๆที่ถูกอกถูกใจนะ รายการนี้น้องขอแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหากพี่ๆท่านใดโทรมาแล้วน้องรับสายช้าหรือยังไม่ได้รับสายใครน้องกราบขออภัยด้วยนะคะพอดีน้องทำงานประจำด้วยค่ะพี่อาจจะรับสายช้าไปบ้างเนาะแต่ยังไงติดต่อกลับแน่นอนค่ะพี่ๆขาอ่ารายการต่อไปนะคะ เป็นองค์นี้รายการนี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์อ่าพิมพ์ไม่แน่ใจนะพี่นะว่านี่เขาจะเรียกพิมพ์อะไรนะคะ แต่ว่านี่เลย ภายนอกนะคะ ซุ้มหนาๆเส้นหนาๆนะคะ หน้าพระอาจจะดูสึกนิดนึงเนาะตามสภาพค่ะพี่แต่บอกได้เลยว่าเนื้อหามวลสารสวยจัดค่ะพี่ค่ะนี่เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วใช่ชมแล้วถูกใจน้องอ่าแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ไม่ต้องรอช้ากันเนาะถูกอกถูกใจรีบทักรีบโทรหากันค่ะพี่อยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆชาวมิตรรักพระเครื่องทุกท่านนะคะหากเข้ามารับชมรับฟังกันครั้งแรกน้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดค่ะพี่ๆค่ะในทุกคลิปทุก อี พี ของน้องเนาะเพื่อใน อี พี นั้นๆจะมีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางใดของคณาจารย์ท่านใดที่พี่ๆถูกตาต้องใจนะคะจะได้ไม่พลาดในทุกคลิปทุก อี พี ค่ะพี่อ่าสำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆเลยพี่ดูความสวยความเดิมนะคะผิวพรรณต่างๆค่ะพี่รายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะอ่าลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะองค์นี้จะมีฝังคล้ายๆฝังแร่อะไรสักอย่างนะพี่นะไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะคะด้านหลังนะคะจะเป็นสมเด็จนะคะหัวโตสร้างถวายรอห้าวัดพระแก้วปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะพี่สองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะพี่ค่ะรุ่นนี้นะคะจะมีนี่มีฝังแร่มาด้านหน้านะคะนี่ค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าสวยจัดชัดจริงค่ะพี่ผิวประมาณนี้นะคะเนื้อหาเก่าเดิมประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆชาวพระเครื่องคนใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วถูกอกถูกใจนะคะรายการนี้นะคะแบ่งปันให้เช่าบูชาค่ะพี่ๆอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนทักหาน้องได้เลยค่ะพี่สำหรับองค์นี้รายการนี้อยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนี้ขอเปิดเป็นเป็นพระล่วงลางปืนค่ะพี่และเป็นเนื้อชินเก่านะคะดูผิวพรรณค่ะพี่ขาบอกได้เลยว่าผิวเก่านะคะผิวเก่าเนื้อจัดเลยค่ะพี่พี่ขารายการนี้เนาะ นี่พี่ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อหามวลสารด้านหน้าค่ะพี่ อือหือ จัดจัดเก่าๆเลยค่ะพี่บอกได้เลยว่าได้ไปนี่ไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะสำหรับองค์นี้รายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สวยๆค่ะพี่แบ่งปันให้กันเลยนะ ชอบก็จัดกันไปได้เลยค่ะพี่ หากพี่ๆเข้ามารับชมรับฟังแล้วยังดูคลิปวิดีโอไม่ชัดนะคะ ในคลิปวิดีโอยังดูรูปภาพไม่ชัด สามารถทักมาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องกันได้เลยค่ะพี่ องค์นี้รายการนี้น้องขอแค่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะ แบ่งปันให้กันเลยนะคะ เปิดราคาเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเปิดต่อด้วยนี่เลย เป็นพระยอดขุนพลเนื้อชินพิมพ์เล็กค่ะพี่หลังเรียบนะคะ นี่เดี๋ยวดูส่องดูด้านหลังนะคะ หลังจะเป็นลายพิมพ์แบบนี้ค่ะพี่ เป็นพิมพ์เดิมๆนะพี่นะ เป็นพิมพ์แบบพิมพ์แบบโบราณนะพี่นะ รายการนี้นะคะ พี่ๆดูด้านหน้าค่ะพี่ค่ะ เนื้อเก่าๆถึงจัดเลยค่ะพี่ๆค่ะ ผิวถึงยุคเลยนะคะ รายการนี้เนาะ ขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่รายการนี้ค่ะพี่ค่ะ หากชอบหรือใช้นะ น้องแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ราคาคุยง่ายเป็นกันเองราคามิตรภาพให้กันเลยค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพระ อ่าน้องไม่แน่ใจค่ะพี่องค์นี้ไม่แน่ใจเรียกพระอะไรนะพี่นะ ได้มานะคะพี่นี่ลืมหาข้อมูลไว้นะพี่นะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้ผิวสวยๆค่ะพี่แล้วพี่ดูเนื้อหาด้านหน้านะคะ น้องขออนุญาตแบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ค่ะขออนุญาตแบ่งปันเลยนะคะสำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะพี่ๆรับไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่พี่ดูเนื้อหามวลสารดูผิวพรรณต่างๆนะคะพี่ดูรอยล่องรอยลึกแบบนี้ค่ะพี่ค่ะบอกได้เลยว่าถูกอกถูกใจกันแน่นอนนะคะ รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ๆหกร้อยนะคะลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ เป็นพระ พระอ่าพระลำพูนนะพี่ พระเนื้อดินนะคะ พระคงลำพูนค่ะพี่ขาแล้วพี่ดูผิวด้านหน้า รักก่อนก่อนจัดเลยค่ะพี่รักก่อนเก่าจัดเลยนะคะ สวยๆค่ะพี่สวยๆเนาะแล้วผิวแบบเรื่อมๆแบบนี้นะพี่ๆนะก่อนก่อนด้านหน้าบอกได้เลยว่าพี่ๆค่ะมัน ตรงปกแน่นอนค่ะพี่พระตรงปกแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบพี่ๆถูกใจก็ทักหาน้องได้เลยนะคะ ยินดีรับสายให้บริการเหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะอ่า ลำดับต่อไปรายการต่อไปที่รายการนี้เลยค่ะพี่ขาไม่แน่ใจว่าเรียกพิมพ์จัมโบ้สองหรือเปล่านะคะพี่ๆแต่ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะอ่าด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนเนาะสวยจัดชัดจริงค่ะพี่บอกได้เลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะพี่ขา องค์นี้เก่าๆกร่อนๆเลยค่ะพี่ขาได้ไปนี่คือถูกอกถูกใจกันแน่นอนค่ะพี่สำหรับองค์นี้รายการนี้เนาะน้องขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะหากพี่ๆชอบหรือถูกใจนะคะจัดกันไปได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องรอช้าเนาะขออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะพระปิดตานะคะหลวงปู่โตค่ะพี่ น่าจะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะพี่นะรายการนี้นะคะลำดับต่อไปเป็นพระปิดตาองค์นี้เนื้อเก่าๆเลยค่ะพี่ผิวแบบผิวเก่าๆเลยนะคะไม่แน่ใจแบบแบบนี้รุ่นนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะคะพี่ๆนะแต่พี่ดูความเก่าความเดิมนะคะดูความสวยนะคะพี่ๆค่ะ เก่าๆเลยอะพี่ผิวเดิมๆเลยนะคะเนื้อหาธรรมชาติแบบนี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปิดต่อด้วยองค์นี้เลยค่ะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้แบบผิวแตกๆหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ สมเด็จวัดระฆังผิวแตกๆเก่าๆเลยค่ะพี่อกเป็นร่องลึกๆแบบนี้นะคะหน้าสวยเสียงสวยนะคะแขนลึกฐานชัดเหมือนเดิมค่ะพี่ รายการนี้เนาะ ขออนุญาตแบ่งปันค่ะพี่ค่ะขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆหาพี่ท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วใช่นะคะองค์นี้จัดไปในราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆค่ะขออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะชอบก็ ทักหรือโทรมาสอบถามพูดคุยกับน้องได้เลยนะคะยินดีรับสายให้บริการพี่ๆทุกท่านกันเลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เปิดต่อด้วยเหรียญแอปเปิลค่ะพี่เหรียญลุงยางแอปเปิลหลวงพ่อรวยนะคะปาสาธิโกค่ะพี่ รุ่นนี้เหรียญนี้นะคะใครยังไม่มีเก็บนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยน้องมีหนึ่งเหรียญค่ะพี่นำมาแบ่งปันเลยค่ะพี่ค่ะอ่ารวยยั่งยืนนะคะด้านหลังมีอักขระมีเส้นสายรายันนะคะมีไก่ค่ะพี่รายการนี้เนาะนี่ สวยจัดค่ะพี่ค่ะผิวเดิมๆนะคะพี่ค่ะผิวเดิมๆเนาะเหรียญรุ่นนี้จะลงลงรักนะคะพี่เอ๋ยลงรักเลย อ่า เขาเรียกว่าลงยานะคะลงยามาแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ค่ะสวยจัดค่ะพี่เห็นแล้วแบบ ถูกอกถูกใจกันแน่นอนค่ะพี่พี่ค่ะรายการนี้น้องขออยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นเหรียญพระครูรุ่งค่ะพี่ รายการนี้เนาะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ พระไพโรจน์วัด อ่าอะไรนะวนาจารย์นะคะ วงเล็บรุ่งค่ะพี่วัดท่ากระบือนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะพี่ๆนะปีพศสองห้าสามสามค่ะพี่ พี่ๆบางท่านชอบพี่ๆบางท่านไม่เล่นนะคะพี่ๆค่ะนี่ใครถูกอกถูกใจนะคะ หาพศนี้ปีนี้นะพี่นะ พระครูรุ่งเหรียญปีสองห้าสามสามนะพี่ค่ะยังไม่มีนะคะ รายการนี้ไปที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ค่ะ แบ่งปันให้กันเลยขอที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ไม่มีขยับกันแล้วเนาะ ลำดับต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวง เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรอ่าเหรียญหล่อ โบราณนะคะ หลวงพ่อเพชรของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ เหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ พี่ดูผิวพรรณด้านหน้าค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ เส้นสายต่างๆนะคะ พี่ๆค่ะยังเห็นชัดเจนนะคะ ผิวขอบตัดด้านข้างก็คือสวยคมเหมือนเดิมค่ะพี่ รายการนี้นะคะ น้องขออนุญาตเลยละกันพี่ๆ แบ่งปันให้พี่ๆที่ถูกอกถูกใจนะคะ ถูกตาต้องใจกันนะพี่ๆนะรายการนี้ น้องขอที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะฐานสูงๆแบบนี้นะคะ แล้วสวยจัดค่ะพี่สวยจัดชัดจริงเลยนะคะ ผิวสวยๆนะคะ เนื้อถึงๆแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้เนาะรอยตัดช่อสวยๆเลย ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาท เท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญนะคะพี่ขา เหรียญนะคะ พระชัยหลังช้างค่ะพี่ พระชัยหลังช้างนะคะ ผิวอมเขียวอมไข่เลย ผิวอมเขียวอมไข่คราบเดิมคราบแน่นแบบนี้นะคะ พี่ขาคราบเดิมคราบแน่นแบบนี้เนาะ พระชัยหลังช้างเหรียญนี้นะคะ พี่ๆขออนุญาตแบ่งปันเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่ขาน้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทเลยนะคะ อ่าผิวสวยๆแบบนี้นะพี่ๆได้ไปนี่คือตรงปกแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะสลับสับเปลี่ยนกันค่ะพี่ทางร้านส่งจริงส่งไวส่งของทุกวันนะคะพี่ขา เปิดแบ่งปันให้พี่ๆอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกันค่ะพี่ น้องจะพยายามส่องให้พี่เห็นทุกด้านทุกมุมทุกรูปทุกองค์นะคะ จะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชากันได้ง่ายขึ้นค่ะพี่ อ่าเพราะว่าถ้าพี่ๆทักมาสอบถามกับน้องเลยว่า องค์นี้นะคะ เนื้อ ถึงไหมแท้ไหมนะคะพี่ๆขาน้องไม่สามารถตอบได้นะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆขาไว้ด้วยนะ อยากให้พี่ทุกท่านดูเองดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจนะคะ องค์ไหนที่ถูกตาต้องใจองค์ไหนที่ชมแล้วถูกอกถูกใจกันก็สามารถทักมาปิดได้ค่ะพี่ องค์ไหนยังชมไม่ชอบไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะพี่ขา อี พี หน้ายังมีนะคะสำหรับองค์นี้รายการนี้เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกันค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่เป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดนะคะ ผิวสวยจัดเลยค่ะพี่พี่ค่ะรายการนี้ผิวสวยจัดเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะอักขระข้อความชัดเจนค่ะพี่ค่ะอักขระข้อความชัดเจนเลยนะ องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่องค์นี้รายการนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะรายการนี้น้องขออยู่ที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ อ่า มีอักขระมีรอยยันแบบนี้นะคะรายการนี้แบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ ลำดับต่อไปจะเป็นปิดตาสามเหลี่ยมค่ะพี่ขา อ่าผิวเดิมเก่าเดิมแบบนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ค่ะด้านหลังเหมือนฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะพี่นะ พระปิดตาพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ อ่าสวยๆค่ะพี่เป็นเนื้อชินนะคะเป็นเนื้อชินค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะเอาไปในราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีรายการนี้นะคะด้านหลังผิวแบบ ลักกร่อนๆเลยค่ะพี่ค่ะโหได้ไปนี่คือแบบ ตรงปกกันแน่นอนค่ะพี่สวยจัดชัดเจนนะคะรายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ค่ะพี่ดูความเก่านะคะดูคราบแน่นๆเต็มรูปเต็มองค์ค่ะพี่สำหรับรายการนี้เนาะพี่ๆชาวมิตรรักพระเครื่ององค์ใดนะคะท่านใดที่ถูกอกถูกใจนะพี่ๆนะทักมาปิดพระกับน้องได้เลยนะคะแก้วตาพระเครื่องนะคะยินดีรับสายให้บริการค่ะพี่สำหรับองค์นี้รายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่รอยองค์หลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้เนาะได้มาเป็นรอยองค์หลวงปู่ทวดพิมพ์อ่าสองฐานสองชั้นแบบนี้ค่ะพี่ พี่พี่ขาองค์นี้สวยจริงค่ะพี่ขาสวยจัดค่ะพี่ใต้ฐานนะคะนี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะหากพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะน้องเปิดแบ่งปันค่ะพี่ขอราคาอยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่คะผิวสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันให้กันเลยนะคะหกร้อยบาทค่ะพี่คะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าเรียกหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขาด้านหลังมีตอกโค้ดมาหลวงพ่อ หลวงพ่อเปิดนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อลอยองค์ค่ะพี่ๆขารายการนี้เนาะ ผิวสวยๆค่ะพี่ๆรายการนี้เนาะเม็ดหูเม็ดตาชัดๆแบบนี้นะคะ ใต้ฐานค่ะพี่ ขออนุญาตแบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ๆค่ะหากพี่ๆชอบหรือถูกใจนะคะองค์นี้รายการนี้นะพี่ๆนะ อ่าจัดกันไปได้เลยค่ะพี่รายการนี้ขออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่ หากชอบหรือใช่จัดไปได้เลยไม่ต้องรอช้ากันเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะขอที่หกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ค่ะแล้วสวยจริงนะคะผิวจัดๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นสายต่างๆนะคะผิวพรรณยังเห็นคมจัดชัดเจนแบบนี้รายการนี้เนาะขออนุญาตเปิดแบ่งปันค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้น้องขออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เปิดต่อด้วย องค์นี้ค่ะพี่ ไปพร้อมกรอบสวยๆค่ะพี่ค่ะไปพร้อมกรอบสวยๆเลย อ่ะคล้ายรูปหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าไม่ใช่ยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้รายการนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆเลยองค์นี้รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนี่เดี๋ยวเปิดต่อด้วยองค์นี้ค่ะพี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะพิมพ์แต่งฉลุรอยองค์นะคะรุ่นจอมราชันค่ะพี่ พระพุทธชินราชนะคะแต่งฉลุรอยองค์รุ่นจอมราชันนะคะ อ่ารายการนี้นะคะพระรุ่นใหม่ๆค่ะพี่เผื่อใครอยากเก็บเนาะ รอยองค์นะคะรุ่นจอมราชันค่ะพี่สวยๆเลยนะคะ รายการนี้น้องขออนุญาตนะคะแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆค่ะขอองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่รุ่นจอมราชันองค์นี้นะคะไปสี่ร้อยบาทค่ะพี่ค่ะเผื่อพี่ท่านใดอยากเก็บเนาะ อ่า ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นพระขุนแผนนะคะด้านหลังจะเป็น หลวงปู่ทิมค่ะพี่เป็นรูปปั๊มหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขาเป็นพระขุนแผนรูป ปั๊มหลวงปู่ทิมแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังเนาะเดี๋ยวดูผิวด้านหน้าค่ะพี่เนื้อเก่าๆคราบแน่นๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาดูในด้านหน้านะคะผิวกร่อนๆคราบแน่นๆสวยๆค่ะพี่รายการนี้เนาะ ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับองค์นี้รายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทค่ะพี่ขาดูผิวด้านหน้าค่ะพี่สวยจัดชัดจริงค่ะพี่ องค์นี้นะคะขอที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหากชอบหรือถูกใจนะคะไปพร้อมกรอบเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะพี่ๆลำดับต่อไปนะคะเป็นนี่เลย เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะพี่ค่ะปีพศสอง สองห้า สองสี่ ศูนย์สามนะพี่นะ สองห้าศูนย์สามนะพี่เหรียญนี้เนาะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นรูป เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆค่ะนานๆทีได้มาเปิดเลยนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นอักขระเป็นข้อความแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่ผิวพรรณสวยๆเม็ดหูเม็ดตาริ้วจีวรริ้วหน้าผากสวยๆค่ะพี่รายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันเลยนะคะขออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปไม่รอช้าค่ะพี่เปิดต่อด้วยเหรียญหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์ค่ะพี่ องค์นี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์นะคะ สวยจัดค่ะพี่ขา หลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะผิวสวยๆนี่เส้นสายคมๆนะคะพี่ขาผิวเหรียญเนื้อแบบเนื้อสวยจัดค่ะพี่ขาผิวคือถึงเลยนะคะรายการนี้น้องขออนุญาตค่ะพี่ขออนุญาตเลยนะคะแบ่งปันให้กับพี่ๆอยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทค่ะพี่ขาผิวสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนะเหรียญนี้รายการนี้ไปที่หกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยหน้าเสือค่ะพี่เป็นเซตเนาะได้ไปเป็นเซตเลยเซตหลวงพ่อน้อยหน้าเสือนะคะพี่ค่ะผิวสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ สวยจัดชัดจริงค่ะพี่ค่ะผิวสวยจัดชัดจริงแบบนี้รายการนี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อน้อยองค์นี้น้องขอแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะขออนุญาตค่ะพี่รายการนี้ได้ไปเป็นเซตนะคะ นี่ ยาเส้นสีฟันนะคะแล้วก็จะมีนี่เปลือกไม้ด้านหลังนะพี่นะ มีสายสิญจน์ค่ะพี่ค่ะแล้วเหรียญหลวงพ่อนะคะพี่รายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะหากพี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจนะคะน้องอ่าทิ้งเบอร์ติดต่อนะคะปิดพระไว้นี่เลยศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้โทรได้ add ไลน์ได้เลยนะคะองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ก็ติดต่อมาพูดคุยสอบถามปิดพระกันไปได้ค่ะพี่สำหรับวันนี้ อี พี นี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ค่ะแล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ